สวัสดีครับผมพบกับมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้อีกแล้วนะครับผมกับช่วงซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าสุดหล่อนะครับท่านหนึ่งนะครับหล่อลีนมากครับ firm กล้ามเป็นกล้ามเนื้อเป็นเนื้อเลยครับผมนะครับมาซื้อรถกับทางโตโต้คาร์ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดูกันว่าทำไมคุณผู้ชายท่านนี้ถึงเลือกโตโต้คาร์ครับเชิญเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมสัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอ็มครับ
คุณเอ็มนะครับผมไม่ทราบว่าคุณเอ็มรู้รู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนล่ะครับผม
ก็ดูตามเพจครับ Facebook แล้วก็
รู้จักโตออโต้คาร์จากเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์อ๋อโอเคครับผมแล้วมาโตออโต้คาร์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มาครั้งแรกเลยครับ
มาครั้งแรก
ก็คือติดต่อเซลล์ที่ชื่ออะไรเช็คเช็คหรือชื่ออะไร
อ๋อเซลเช็ค
นั่นแหละครับก็
อ๋อเซลเช็ค
วันเสาร์ก็บอกว่านัดอยู่วันจันทร์จะเข้ามาก็เข้ามา ก็เลยจองเลย
มาดูเป็นรถอะไรเหรอครับคุณผู้ชายครับ
C CR-V ครับ
CR-V นะครับผมนี่คือมาครั้งเดียวเราก็ตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ครับ
ถามตรงๆเลยนะครับคุณเอ็มครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นที่โตโต้คาร์ครับ
ก็บริการดีครับ คือให้คำแนะนำดีแล้วก็ติดตามผลงานผลงานลูกค้าดีแบบจะมาถึงกี่โมงอะไรยังไง
อ๋อ
เก็บทุกรายละเอียดดีครับ
ก็คือคุณเอ็มมองว่าที่มาแล้วตัดสินใจซื้อได้ก็เพราะว่าดูว่าบริการดี
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วตัวสินค้าดูเป็นไงบ้างครับผม
สินค้าก็สมสมราคาครับโอเคครับใช่ครับ
สมราคานะครับผมก็คือตรงตามปกนะครับผม
ตรงตามปกใช่ครับ
ตอบโจทย์ความคุ้มค่าคุณผู้ชายได้
ตอบตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ครับ
งั้นขออนุญาตเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าอนาคตทางบริษัทอยากจะได้คุณเอ็มมาเป็นฐานลูกค้าอีกอะครับผมคุณเอ็มพอมีเอ่อคำแนะนำยังไงให้แก่ทางบริษัทบ้างครับ
เอ่อผมอาจจะเป็นสื่อไปบอกเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยคนที่อยากได้รถมือสองอาจจะแนะนำมาให้มาซื้อที่นี่เพราะว่าเราได้ได้ลองเรียนรู้จากศูนย์ที่นี่แล้วครับว่าโอเคบริการดีครับเราก็ไปแนะนำต่อเพื่อนฝูงได้เรามีพรรคพวกเยอะที่ต้องการรถมือสองใช้แล้ว
อ๋อ อืม ขอบคุณ
คุณภาพดี
ขอบคุณมากครับก็คือคุณเอ็มกำลังจะแนะนำว่าก็พยายามเน้นที่ฐานลูกค้าเก่าไว้นะครับผมว่าถ้าคุณบริการฐานลูกค้าเก่าคุณดีก็จะเป็นเรื่องของปากต่อปากนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นผมสัมภาษณ์ลูกค้ารูปหล่อนานๆแล้วผมรู้สึกกดดันครับผมแพ้ความหล่อนะครับงั้นมาคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ็มสุดหล่อนะครับดูว่าเซลเช็คนะครับผมบริการดีนะครับทุกอย่างดีหมดเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณเอ็มนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนับหนึ่ง สอง สามพอสามปั๊บถ้าคุณเอ็มมองว่าคุณเช็คผ่านจะรบกวนยกนิ้วไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วเซลเช็คจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณเอ็มด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองว่าคุณเช็คไม่ผ่าน คุณเอ็มนั่งหล่อๆไว้เฉยๆได้เลยครับนะครับ แล้วเซลเช็คก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณเอ็มเท่านั้นเองครับผม นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลเช็คนะครับโต ออโต้คาร์นะครับ จะเป็น โต ออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณเอ็มสุดหล่อหรือไม่มาลุ้นไปด้วยกันครับผม หนึ่งครับผม สองครับ และสามครับโอ้ขอบคุณมากครับผม
ผ่านครับ
ยังไม่ทันสามเลยครับ คุณเอ็มให้ให้ไลน์แล้วครับ
ผ่านตั้งแต่หนึ่งนะครับ
ผมในฐานะตัวแทนเซลเช็คแล้วก็โต ออโต้คาร์ขออวยพรให้คุณเอ็มและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับผม เรายินดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวโต ออโต้คาร์นะครับผมจะดูแลรถให้ดีที่สุดนะครับผมมีอะไรติดต่อได้ตลอดเวลานะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ